สภาพน่าจะถูกเหยียบที่ ศีรษะนะครับ หมายเลขทะเบียน สองสองห้า
เป็นคนบ้านเจ้าบอก
โค้งโตโยต้านะครับ ปากทางเข้าตลาดกลางข้าวและพืชไร่จังหวัดศรีสะเกษ หมายเลขทะเบียนนอหนูไม่ไขคอไข่นอหนูยอยักษ์ เก้าหก
ข้าวเปลือกครับ
เต็มคันรถเลย
เต็มคันเลย
แล้วพี่ขับมาเป็นลักษณะอะไรครับเล่าให้ฟังครับตอนเกิดเหตุการณ์
ก็ เราไปขึ้นข้าวที่นู่นจะกลับมาเพื่อจะชั่งน้ำหนักที่นี่เพื่อจะลงไปส่งที่โรงสีทีนี้ มันจะตรงยูเทิร์นตรงนั้นนะ มีรถขนข้าวคันเล็กๆรถกระบะ เขาขนข้าวเต็มคันเลยมันวิ่งช้าผมก็ คิดว่าเขาจะเข้านี่แหละผมก็เลยขับตามเขามาวิ่งเลาะสายตามกันมาเรื่อยๆ คันนั้นเขาก็เลี้ยวเข้าผมก็เลี้ยวตามตีไฟเลี้ยวมาจากโน่นเพราะผมมันช้าใช่ไหม แล้วเลี้ยวเข้านี่แล้วถึงรู้ว่ามันสะกิดกึกก็เลยจอดไม่รู้อะไรเลยแค่สะกิดแล้วรถมัน มันเหมือนชะลอตัวน่ะ ผมเลยจอดลงมาดู พี่คนนู้น คนที่เขาขับตามมาเขาบอกว่าเข้าแน่เข้าแน่เขาลงมาบอกเขาบอกว่า มาไวมากแล้ว คนเนี้ยเขาเบรกไม่ทัน แต่ผมอยู่ข้างเนี้ย หัวผมเข้ามาถึงนี่แล้วใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเขาตามมาแล้วมาเข้าท้องน่ะ
เขาเข้าด้านข้างแล้วว่าเข้าข้างหลังพี่
ไม่รู้เลย
น่าจะเข้าข้างครับ
น่าจะเข้าข้างๆตรงเนี้ยแหละ มันไม่มีรอยชนอะไรเลย จริง ๆ ถ้าเขาชนมันต้องมีรอยหักรอยอะไรเข้าแรงขนาดเนี้ย นี่คือมันไม่มีรอยอะไร มีรอยตรงยางนิดหน่อยเดียว
ที่ชื่ออะไรครับ
สิทธิพงษ์ศรีสะเกษ
ครับที่ที่
ไม่หมอคุณว่าเหมือนมีเหมือนมีเท้าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาก่อนครับ
เลยนะดึงแบบเนี้ยออกมาเลยอ่ะ เออพี่พี่ปูเข้าได้ไหม ติดไหมติดพุงไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จะได้ให้พี่ปูขึ้นแล้วก็ดึงออกมาเลย
มันอันนี้เลยนะบิดหมดเลยนะ
ใส่เลยแบตรถ เอาหนีรถใหญ่มาใส่